ในการเตรียมพร้อมของสเปนและฝรั่งเศสสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนั้นมีรายละเอียดดังนี้ ความพร้อมของทีมชาติสเปน ผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบน เปดริกองกลางจากบาร์เซโลนาได้รับบาดเจ็บ และต้องปิดฉากทัวร์นาเมนต์ไปแล้ว ดานิกาบาคารและโรบินเลอนอมองสองกองหลังคนสำคัญติดโทษแบน การปรับทัพที่คาดการณ์หลุยเดลาฟอนเต้กุนซือของสเปนอาจส่งดานี่โอนโมลงเล่นในแดนกลางแทนเปดริ โดยจะประสานงานกับฟาเบียนรุยและโรดริ ในแนวรับคาดว่าเมซุส นาบาตจะลงแทนกาบาคารที่ติดโทษแบน แนวรุกยังคงเป็นสามประสานชุดเดิมคือนิโกวิลเลียม ลามินยามาลและอันบาโร โมราตา ฟอร์มโดยรวม สเปนยังคงฟอร์มดีเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยยังไม่แพ้ใครและแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่ดุดัน ความพร้อมของทีมชาติฝรั่งเศส ผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบน ฝรั่งเศสไร้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน โดยได้อาเดรียงราบิโอพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมในแดนกลาง การปรับทัพที่คาดการณ์ ดิดิเย่เดชองคาดว่าจะยังยึดผู้เล่นชุดเดิมนำ โดยคิลิยันเอ็มบัปเป้ อองตวนกริสมัน เอ็นโกโลกองเต้และวิลเลียม ซาลิบา แดนกลางจะประสานงานกันระหว่างเอ็นโกโลกองเต้ โอเลเรียงชูอาเมนีและอาเดรียง ราบิโอ แนวรุกคาดว่าจะใช้อองตวนกริสมัน คิลิยันเอ็มบัปเป้ และโคโลรองดานมูอานี โดยมีอุสมานเดมเบเล่และมากัสตูรามเป็นตัวเลือก ฟอร์มโดยรวม แม้จะผ่านเข้ารอบมาได้แต่ฟอร์มการเล่นของฝรั่งเศสยังดูฝืด และยังทำประตูจากโอเพนเพลย์ไม่ได้มากนัก ในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างไรก็ตามแนวรับของพวกเขายังคงแข็งแกร่งและเสียประตูยาก สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด ในรายการสำคัญอุ่นเครื่อง สิบเอ็ด ตุลาคม สองหนึ่ง สเปน หนึ่งถึงสอง ฝรั่งเศส ยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบเก้า มีนาคม สิบเจ็ด ฝรั่งเศส ศูนย์ถึงสอง สเปน กระชับมิตร ห้า กันยายน สิบสี่ ฝรั่งเศส หนึ่งถึงศูนย์ สเปน กระชับมิตร ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สิบสาม ฝรั่งเศส ศูนย์ถึงหนึ่ง สเปน ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือก สิบเจ็ด ตุลาคม สิบสอง สเปน หนึ่งถึงหนึ่ง ฝรั่งเศส ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือก โดยรวมแล้วสเปนมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ และติดโทษแบนมากกว่าฝรั่งเศส แต่ฟอร์มโดยรวมของพวกเขายังคงโดดเด่นและเกมรุกจัดจ้านส่วนฝรั่งเศสมีขุมกำลังที่สมบูรณ์กว่าแต่ฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าที่ควร